Case Study วันนี้นี่มี เพิ่มเติมจากเมื่อวานนี้
ครับ
หน่อยหนึ่ง เพราะว่าผู้ที่ส่งเคสอันนี้มาคือผู้ที่พ่อจับมือไปวางไว้ที่ท้อง
ครับ
แล้วก็เป็นลูกที่ อยู่กับพ่อจนถึงวาระสุดท้าย
โอ้
เห็นพ่อลุกพรวดพลาดขึ้นมาแล้วก็ล้มคว่ำตึงกระทั่งหัวโน
ครับ
ส่งเคสเพิ่มเติมมา ด้วยความวิตกกังวล
ครับ
ว่าอะไรเดี๋ยวฟังดู
ครับ
ลูกเป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิดและรักคุณพ่อมาก ไม่ว่าท่านจะไปดื่มเหล้าหรือเล่นการพนันลูกจะต้องอยู่ร่วมเหตุการณ์ตลอด
โอ้
อย่างเช่นพ่อไปดื่มเหล้ากับเพื่อนๆหลังเลิกงานลูกกลับจากโรงเรียนพ่อก็จะไปรับ
ครับ
และมานั่งกับพ่อในวงเหล้าเสมอ ให้มันได้อย่างนั้นนะเนาะ
ครับ
โดยพ่อดื่มเหล้าแต่ลูกก็จะกินกับแกล้ม
ครับ
จนพ่อเมาลูกก็จะพาพ่อกลับบ้าน
โอ้
ตอนนั้นลูกยังเด็กตัวเล็กๆเห็นภาพอย่างนี้จนชินตา แม้พ่อไปเล่นม้าลูกก็ไปด้วย พ่อไม่อยากให้ไปลูกก็ร้องไห้ จนพ่อยอมให้ไปด้วย
ครับ
เวลาไปเล่นม้าคนเยอะมากพ่อก็ไปซื้อตั๋วม้าไม่ได้คนแน่น ท่านก็จะให้ลูกซึ่งเป็นเด็กตัวเล็กๆมุดผู้ใหญ่เข้าไปซื้อ
ครับ
เห็นภาพเล่นการพนันมีทั้งได้และเสีย
ครับ
แต่ลูกก็ไม่เคยชอบเล่นเลยเพียงแต่ตามพ่อไปเท่านั้น และวันที่หวยออกพ่อก็จะตื่นตี 4หรือตี 5ลุกมานั่งเขียนตั้งแต่เลข00ถึง 99กลับไปกลับมางวดละหลายพันบาท
โอ้โห ครับ โอ้โห
บางครั้งถูกจะไม่ค่อยจะได้มากเพราะลงทุนไปเยอะ
ครับ
เวลาที่พ่อไปหาปูหาปลาลูกก็ไปด้วย พ่อทำบาปทุกอย่างลูกก็จะต้องมีส่วนร่วมและทำด้วย จนกระทั่งวันสุดท้ายที่พ่อเสียชีวิตลูกก็เป็นคนเดียวที่นั่งเฝ้าพ่อจนพ่อคว้า เอามือของลูกไปจับที่ท้องแล้วพ่อก็ลุกพรวดพราด ล้มหน้าฟาดกับพื้นอย่างแรงจนแก้มเป็นลูกมะนาวเขียวช้ำลูกอยากจะขอกราบเรียนถามครูไม่ใหญ่เพิ่มเติมดังนี้ค่ะ
ครับ
หนึ่งลูกมีวิบากกรรมอะไรกับพ่อถึงต้องมาอยู่ร่วมเหตุการณ์ต่างๆที่พ่อทำบาป
ครับ
ก็ไม่มีอะไรหรอกรักพ่อน่ะ สองลูกจะต้องได้รับผลกรรมที่ทำร่วมกับพ่อหรือไม่และจะต้องแก้ไขอย่างไร สามทำไมลูกจึงจะได้มาสร้างบารมีกับหลวงพ่อ ทำไมลูกจึงได้มาสร้างบารมีกับหลวงพ่อ
ครับ
อันนี้เขาอ้อนมาเนี่ย
ครับ
ทั้งที่อยู่ต่างจังหวัด
ครับ
พอมีคนชวนมาอยู่วัดลูกก็ตัดสินใจมาทันที
อ่า
เอาความดีความชอบนิดหน่อย
ครับ
เผื่อว่าจะมีอารมณ์ได้ ฝันในฝันให้
ครับ
เขาเทคนิคสูง
ครับ
ก็มีส่วนในบาปบ้างนะลูกนะ ตอบให้ลูกสบายใจ ว่ามีบ้างไม่มากเพราะยังเด็ก ยังไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะไรมากนัก ที่ทำไปก็เพราะรักพ่อ แต่ความยินดีที่มีบ้างก็จะทำให้ไปเจอพ่อขี้เมา
โอ้
ติดการพนันอย่างนี้อีก
โอ้
หลายชาติหลายคนเลยนะลูกนะ
โอ้
หมดพ่อคนนี้ก็จะไปเจอพ่ออีกคนพ่อคนนี้อีกตั้ง 6,000 กว่าล้านปีก็จะเจอกัน
โอ้โห
6,000 กว่าล้านล้านปี
ครับ
จะเจอพ่อคนไหนก็เมาแล้วก็ติดการพนันเพราะลูกไปส่งเสริมเขาอย่างนั้น
ครับ
บัตแต่แก้ไขได้
อ่า
ด้วยการ ทำบุญมากๆลืมเรื่องเก่าไปซะเถิด
ครับ
ลืมเสียเถิดความหลัง ทำบุญมากๆนั่งสมาธิเยอะๆแล้วก็
ครับ
อธิษฐานจิตทุกวันให้เจอบุพการีที่ดี ก็จะพ้นได้
ครับ
ที่สำคัญต้องปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกาย เพราะพ่อกำลังรอคอยการช่วยเหลืออยู่
ครับ
ด้วยความทุกข์ทรมาน และที่สำคัญตัวเราเองก็จะได้พ้นภัยด้วย
ครับ
ที่มาเจอกันนะทั้งๆอยู่ต่างจังหวัด พอมีคนชวนมาอยู่วัดก็ตัดสินใจมาทันทีนะ เพราะสายบุญมันเชื่อมกัน เคยสร้างบารมีรวมกัน กับหมู่คณะ ถึงเวลาบุญก็นำพาให้มาเจอแล้วก็สร้างบุญร่วมกันอีก
ครับ
นี่เพิ่มเติม